สนับสนุนโดย น้ำหอมมาดามฟิน
ใครเคยเป็น <laughs> ใครเคยผ่านเวทีประกวดหนุ่มทุเรียนเมืองนนท์มาคะ
เฮ้ยน่ารักอ่ะ จริงเหรอ
ใช่ครับ
ยังไงคะ
ตอนนั้นมีโมเดลลิ่ง พาผมไปประกวดแล้วเขาก็เตรียมชุดให้ผมเป็นชุดสีเขียว
เออ เออ
แล้วเขาก็เอาเสื้อยืดมาแล้วก็วาดรูปทุเรียนให้
อ่ะ น่ารัก
เออแล้วเขาเราผมก็ไม่รู้ทำไมเป็นทุเรียนแล้วเขาก็บอกอ่ะเอาไปท่องคำขวัญเมืองนนท์
โอ้เอ็นดู
เออพอขึ้นไปบนเวทีเสร็จ
ครับ
ท่องได้แค่ประโยคแรก
ครับหลังจากนั้น
ลืมหมดเลย
นุช
ช็อตโอเคขอบคุณครับจบแล้วก็เดินลงเวทีไปเลย
เฮ้ย นั่นคือการตั้งสติ
การตั้งสติ
ใช่
แล้วผลนะผลได้ไหม
ตกรอบเลยครับ
เอ็นดู
แต่คุณสองคนพอจะรู้ target ตัวเองไหมคะว่าคุณเนี่ยเป็นสไตล์ที่แบบ ลูกสาวเก้งกวางอะไรเงี้ยเขาจะชื่นชอบคุณมากเป็นพิเศษคุณคิดว่าคุณเนี่ยมีเสน่ห์ดึงดูดตรงไหน
อืม
อ่าทั้งนั้น
เคยได้รางวัลเลยนะรางวัลแบบจากชาวสีม่วงอ่ะยกให้เป็นแบบ
เหรอเหรอ
เบอร์หนึ่งอะไรเงี้ยตอน
เออ
สามีแห่งชาติของเขาอะไรอย่างนี้
ตอนสมัยเด็กๆนะฮะตอนสมัยเด็กๆครับนะครับแล้วก็อาจจะเป็นคนผิวขาวด้วยมั้งอะไรเงี้ยแล้วก็
เออเออ
ปากแดงอะไรเงี้ย
อืม
อ่า
คนก็เขาก็เลยแอบ มีชอบกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ อ่าอ่าคุณเต้ยล่ะคะคุณคุณคิดว่าสิ่งใดคะ
ครับ อืมอันนี้ผิวขาวแล้วอาจจะมีคนชอบผิวแทนมาบ้างก็ได้
อ่า
อ่า
ก็จริงก็จริง
ขอเป็นผิวแทนบ้างอะไรแบบไทยๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็จริง อ๋อแนวไทย
อ่า
แนวมาเข้มเข้ม
ใช่แล้วก็มีถอดเสื้อเล่นบ่อยเหลือเกินเลยในละครพีเรียดอะไรอย่างเงี้ยครับ
ๆเออเออเออก็จริง
ใช่
แล้วต้องขอย้อนกลับไปสมัยเรียน ต้องบอกว่าสองหนุ่มนี้ฮอตมากๆฮอตขนาดต้องบอกเลิกสาวตลอด
ตั้งแต่มีแฟนมาผมไม่ค่อยถูกบอกเลิก
เออ
ผมจะเป็นคนบอกเลิกเขาก่อน
เออเพราะ
จริงๆจริงๆเพราะว่าผมเป็นคนชัดเจน
เออ
แบบว่าเราไม่อยากยื้อไม่อยากไม่อยากเสียเวลาไม่อยากทำให้เขาเสียเวลาด้วยอะไรเงี้ยครับ
เออเออ เออ เออเออ
แต่จริงๆก็เคยโดนบอกเลิกแล้วก็
ครับ
hurt สุดๆเลยเหมือนกัน
ม หก
อืม
เหรอ
คือผมคบเพื่อนคนหนึ่ง
เออ
คือเขาก็เป็นเด็กเรียนอย่างเงี้ยเขาก็ชวนชวนผมเรียนพาผมไปเรียน
ค่ะ เออ
ผมก็ได้ได้ดีเพราะเขานะครับ
เออ
ทุกวันนี้ก็ขอบคุณเขาอยู่เหมือนคบกันแบบเด็กๆก็คือการคบกันก็คือการเป็นเพื่อนกันไปเรียนด้วยกันไปกินข้าวด้วยกันแต่ว่าผมไม่เคยแบบทำอะไรที่มันโรแมนติก
อืมอืม อืม อ๋อ
บังเอิญว่าตอนช่วงม หก เนี่ยมันมี เพื่อนผมมีคนหนึ่ง
เออ
ก็ไปชอบเขาแล้วก็ไปจีบเขาแบบผู้ใหญ่จีบ
อ่า อ่า
ก็คือซื้อดอกไม้ไปให้
อื
เอาขนมไปฝาก
อ๋อ เออเออ
ก็มีการเคลียร์กัน
เออเออ
เขาก็บอกว่า ก็นายดูดูแลแฟนตัวเองไม่ดีเอง
นี
โอ่
เออ
หูนี่เป็นมิวสิกวิดี้โอป่ะเนี่ยเออ
ย
สุดท้ายผู้หญิงก็ไปกับผู้ชายคนนั้น
โอ
อ้ืม
ยแล้วเขาบอกเหตุผลไหมโอ้ยไม่ต้องบอกแล้วเนาะ
เราไม่หวานพอตอนนั้น
โอ้
เขาเจอของหวานกว่าเขาก็ไปครับ
ย
โอ
โอ้โห้
ย hurt ขนาดที่นั่งเรียนในห้องเรียนเนี่ยนั่งน้ำตาไหลเลยเหรอ
เพื่อนยังล้อจนทุกวันนี้นะฮะเพื่อนที่เรียนด้วยกัน
เหรอ เออ
ว่าสนสนเฮ้ยเป็นไรอะร้องไห้ไหมวะ
อืม อืม
อ๋อฝุ่นกูเข้าตา
โอ้โห ส่วนคุณเต้ยเขาก็ไม่เบา
ครับ
เขาจะไม่รู้ใครเลิกใครไม่รู้แต่เขามีการต่อยแย่งหญิงกันแหม
ครับฝุ่นเข้าตา
อ่ะไงเรื่องคุณ
ครับย้ายโรงเรียนมาอีกโรงเรียนหนึ่งมาปมาขึ้นป สี่ ตอนนั้นก็จะเด็กใหม่ก็จะฮอตหน่อยอ่าแล้วสาวๆก็มีคนหนึ่งอ่ะชอบผม
อืม
เออ
ก็ชอบกันได้เทอมหนึ่งครึ่งเทอม
เออ
พอครึ่งเทอมนั้นเสร็จมีเด็กใหม่ย้ายมาอีก
อืม
อ่า
อ่าผู้หญิงคนนี้ดันจะไปชอบเด็กใหม่นั่น
อ่า
อ่าแล้วเราก็แบบไม่ได้วะไม่ได้
เออเออ
นี่
ก็เลยให้เพื่อนเป็นสื่อกลางเพื่อนผู้ชาย นัดเจอกันหลังห้องน้ำตอนเที่ยง
เน่
เออมันเป็น Talk of the Town ในโรงเรียนอ่ะก็ต่อยกันต่อยกันไปมาตามภาษาผู้ชายแหละ
เออ เออเออ
แล้วมันก็แบบไม่รู้ผลแพ้ชนะ
เออ
อืมเพื่อนก็มาจับแยกแล้วเสร็จก็มาแบบเตะบอลดีกว่าถ้างั้น
อ่ะ
กำลังไม่ได้แล้วเอากีฬาถ้างั้น
ก็คือมาแข่งเตะบอลกัน
อ่าแข่งเตะบอลเดี๋ยวนั้นเลย
อ๋อลงสนามเลย
ใช่ลงสนามเลยเดียวๆยิงโทษก่อนสามลูกชนะอะไรอย่างเงี้ยอ่า
อ๋อ
แต่เกมนี้ไม่จบเพราะว่าอาจารย์มาไล่ก่อน
อ้าว
ใช่
อืม
สุดท้ายทั้งต่อยทั้งเตะ
ใช่
ยังไงใครได้ผู้หญิง
ก็เขานั่นแหละครับได้ผู้หญิง
อ้าว
ก็ผู้หญิงเขาแบบเขาเทใจไป
ทำไมอ่ะ
ก็ผู้หญิงเขาไปตั้งแต่แรกแล้วไงแต่เราก็ยังมีความเชื่อว่าผู้หญิงเขาจะกลับมาเขาจะเห็นในความแบบอ๋อ
แล้วไงตั้งแต่แรกอืม
เก่งของเรา
ฉันชนะชั้นที่หนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
เออ
แล้วเออ
เราก็ hurt hurt อยู่คนเดียวพี่ hurt hurt แบบเข้าห้องน้ำเปิดฝักบัวเทแล้วก็
อ่ามีช็อต
อ่า
เอ็มวีเหมือน
อะไรอย่างเงี้ย
อ่าเอ็
กัน
อ่า
มวีเด็ก
มันมีทุกคน
มีเหมือนกัน
ปสี่
ปสี่นะปสี่ผมจับ
เฮ้ยปสี่เหรอ
ปสี่ใช่ปสี่
ผมจับโปเกมอนอยู่เลยปสี่เนี่ยไม่รู้เรื่องเลยเรื่องเนี้ย
อดีตก็คืออดีตนะคะแต่
ครับ
ค่ะ
ปัจจุบันต้องยอมรับเลยว่าหล่อระดับเลือกได้แบบนี้แล้วทำไมยังโสดกันอยู่คะ
อืม อ้าว
สวยไม่สวยไม่รู้ครับแต่สดมาก
ยังไง โสด
สดมาก
ขายของไปอีก
มีคนคุยไหมมีคนคุย
ก็มีคนคุยแหละครับตามภาษา
อืม
เออ
ผู้ชายถ้า
เยอะไหมคนคุย
ถ้าไม่มีก็ไม่ใช่นะครับอ่า
แล้วไม่เวลาคุยคุยเยอะไหม
เราคุยทีละคนครับ
เหรอ
ใช่ครับ
ปัจจุบันตอนนี้ที่คุยอยู่อ่ะคุยคุยมาได้นานยัง
อ๋อก็คุยมาได้สักแป๊บหนึ่งแล้วครับสักแป๊บหนึ่งใช่ครับ
สักแป๊บหนึ่ง คุณสนล่ะคะคุณสน
ครับ
ยังไงคะมีคนคุย
ก็มีคนดูดูอยู่ครับ
ดูดูอยู่
เออ
กี่คนกี่คน
ดอกไม้ปลอม
ทีละคนพอครับ
เน่เน่เน่เน
ปวดหัว
่อ่า
จริงๆนะครับ
แล้วยังไม่ขยับสถานะเหรอ
อยากโฟกัสงานก่อนครับ
โอ้โห
เดี๋ยวถึงเวลาผมบอกเอง
เออ อ่า
อ่ะ
เอาจริงๆเวลาเราคบใครเนี่ยเวลาปิดแล้วฝ่ายหญิงเขาโอเคไหม
ผมไม่ได้เปิดแล้วก็ไม่ได้ปิด ใช้ชีวิตปกติเลยครับจะไป
อืม
เหรอ
ไหนไปกินข้าวไปไหนก็ไปปกติเลยเมื่อแต่ก่อนอ่ะเคยใช้ชีวิตแบบปิด
เออ
แต่พอแบบโตขึ้นมามันก็แบบมันเหนื่อยแล้วยุคสมัยมันเปลี่ยนไปแล้วด้วยคนมัน
เออ เออเออ
อืม
ยอมรับได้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 เยอะกว่าแล้วด้วยการ
อ่าส่วนคุณล่ะคะ
เช่นกันครับ
นี่อะไรคะ
เหมือนกันเปียบเลย
เหรอคุณก็ใช้ชีวิตปกติเหรอ
ปกติครับแล้วยิ่งยุคโควิดเนี่ยคือทุกคนมันใส่มาสก์อยู่แล้ว
เออ
ไม่ไม่มีใครรู้ว่าว่าเป็นเราอยู่อยู่ดี
อ๋อนี่คือทางออก
เราก็ลุ้นกันไปว่าจะได้เอ่อเปิดตัวไหมหรืออะไรยังไงก็ตามนะคะก็ไว้ดูกันแต่สิ่งหนึ่งที่ไม่ต้องลุ้นเลยก็คือว่าความแซ่บของละครความทรงจำสีจาง
ครับ
นะ
ความจำสีจางครับเล่นกับเต้ยจรินครับฝ้ายคุณตู่ออกแนวแบบเรียลมากๆความรักที่แบบทุกคนสามารถแตะต้องได้มันมีอะไรอยู่ในนั้นอยู่
ฮะ อ่า อ่ะมีความแซ่บและเข้มข้นซ่อนอยู่
อืม
ครับ
นั่นเอง
อ่ะทำงานกับเต้ยเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ
เต้ยน่ารักดีครับเขาเป็นคนน่ารักเขาเป็นคนที่แบบ การแสดงเขาเป็นธรรมชาติอยู่แล้วด้วย
เออเออ
เป็นธรรมชาติมากๆแล้วก็ชอบมีอะไรแบบเซอร์ไพรส์เราก็ต้องแบบ
อืม
ต้องรับ react เขาให้ทัน
เต้ยจรินพรดูลุคแล้วดูสดใสน่ารักแบ๊วๆแต่ทำไมเขาถึงชอบเรอใส่คุณคะ
ครับ จริงๆแล้วอ่ะจารินเขาไม่เขาไม่ค่อยเลอใส่ผมหรอกแต่ว่าเขาหาจุดอ่อนหาทางแกล้งผม
อ๋
อืมจารินก็ไปถามผู้จัดการผมว่าแบบเฮ้ยจะแกล้งเต้ยไงดีผู้จัดการผมไปเลอใส่เต้ยเลยอะไรอย่างเนี้ย
อ เออ เออ แต่คุณก็ไม่ได้ลดละนะคะในความเป็นพระเอกเขาก็สุภาพบุรุษสุดๆก็คือเอาคืนโดยการตดใส่เต้ยค่ะ
ครับ ใช่ครับ อ้าวมันก็ไม่ผิดครับเขาปล่อยบนมาผมปล่อยล่างกลับ เออผิดตรงไหนครับบางทีเราก็เดินไปใกล้ๆเขากำลังแบบต่อบทกันอยู่แล้วก็เดินไปหันหลังให้ก็
พูดแล้วจะได้ เออ
รู้เรื่องแล้ว
ดิฉันอยากรู้ว่าอย่างแอปทักษะออนเคยโดนงี้ไหม
โอ้ยพระเอกแบบนี้เหรอคะ
เออ
สไตล์นี้ <laughs> ยัง
ไม่มีใครทำอย่างนี้กับคุณหรอ ไม่มีใครทำอะไรอย่างนี้กับคุณใช่ไหม
ยังยังยัง
Yeah.
แต่เห็นว่าหนุ่มสนเนี่ยนะคะ
ยัง
ถ้าไม่ติดสถานการณ์โควิดเนี่ย ตอนนี้ก็น่าจะอยู่ที่อเมริกาเนาะไปตามฝัน
ครับ
ค่ะ
คือผมวางแผนเอาไว้ครับ ก็คือถ่ายละครจบเนี่ย ช่วงเนี้ยผมจะไปอยู่ที่ แอล เอ อยู่ฮอลลีวูด
อืมอืม อืมอืม
ผมจะไปเรียนไปทำเวิร์กช็อป
อืม
ไปหา connection ไปเจอคน
อืม เออ
เผื่อได้ทำงานอะไรกับ production ที่มันใหญ่ขึ้น ก่อนหน้านี้ผมไปเวิร์กช็อปของครูคนหนึ่งครับ เขาเป็นเป็น acting coach ของ Leonardo DiCaprio
อื
นะครับ ของ Cameron Diaz นะครับ
ม
ก็ไป ดูว่าเขาสอนยังไง เขาเรียนอะไรกันบ้างนะครับ
พอได้ไปอยู่ตรงนั้นเนี่ยใกล้ฮอลลีวูดตรงนั้นแล้วเนี่ยคุณก็มีโอกาสเพิ่มมากขึ้นอย่างเช่นว่าคุณได้มีโอกาสเล่นต่อหน้าคนที่ทำ casting Star Wars
ใช่ครับผม
เออยังไง
ก็คลาสที่ผมไปเรียนเนี่ยคือผมต้อง ต้องทำการแสดงโชว์เขาด้วย
ค่ะ
ผมก็เลือกซีนไปก็มี partner พอผมเล่นจบนะครับเขาก็ชมเลยบอกทุกคนดูนะคนเนี้ยดูคนนี้เป็นตัวอย่าง
เออ
การแสดงที่ถูกต้องมันต้องเป็นอย่างนี้
เออ
อะไรอย่างเงี้ย
โอ
ซึ่งมัน้ทำให้ผมตื้นตันคือผมผมอยู่บนเวทีนะ
เออเออ
ผมแทบจะร้องไห้เลยเฮ้ยนี่คนระดับโลกมาชมเราขนาดนี้เลยเห
เออเออ
เอ
รอผมไม่คิดว่าตัวเอง
เออ เออ
อน่าภูมิใจ
จะ นะนะครับคือคืออยู่เมืองไทยก็มีคนว่าพระเอก
เออ
robot เปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอไปที่นู่นคนระดับโลกเขามาชมเราผมก็เริ่มรู้สึกว่าเราเรามีความมั่นใจมากขึ้น
อ่าอ่า ค่ะ
อืม
แล้วก็อยากจะทำผลงานให้มันดีมากขึ้นนะครับ
เออเออ
ขายของหน่อยค่ะ ฝากผลงานนิดนึง
ครับ ฝากผลงานเรื่องเอ่อความทรงจำสีจางครับตอนนี้ก็กำลัง on air กำลังเข้มข้นอยู่เลยครับแล้วก็ตอนนี้ก็กำลัง เตรียมงานเปิดกล้องครับเปิดกล้องอีกสองเรื่องนะครับก็อยากจะให้ติดตามชมเร็วๆนี้ครับผมทางช่องสามแล้วก็มีขายของได้ไหมครับ
อืม ได้สิตอนนี้ขายอะไร
ตอนตอนนี้ขายขายกาแฟกาแฟดีท็อกของน้องครับชื่อชื่อว่าทีกรีนคอฟฟี่ครับของครอบครัวนี่แหละครับ
<laughs> น้องว่า
โอเคค่ะส่วนราคา
ใช่ครับ
ตอนนี้ว่างงานอยู่นะครับเพราะยังไม่รับละครเลย
อ่ะ
ผู้จัดช่องสามเรียกได้นะครับ
อ่าโอเค
แล้วก็มีร้านเสื้อผ้าครับขอฝากด้วยนะครับสาวๆคนไหนอยากใส่ชุดชิคๆ mix and match นะครับไปเจอที่ เอส โอ เอส ครับ
อ่าโอเค
ใครที่อยากจะติดตามซิกแพคของเอ่อพี่ๆนะคะ ก็ไปถ่ายดูใน ไอ จี ได้เลย
ค่ะ
<laughs> วันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะสองหนุ่มหล่อนะคะ โสดแซบของเรานะคะ คุณสนยุคนะคะ แล้วก็น้องเต้ยของเรานะคะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณอีกครั้งค่
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะอ่ะเดี๋ยวเราพักสักครู่ค่ะเดี๋ยวพักไปดูซิกแพคกันต่ออ่าแล้วเดี๋ยวกลับมาแซ่บกันต่อค่ะ
ะ เฮ้ย จริงอ่ะป่ะ
ในท่าสูตร
ท่าสูตร
ท่าสูตรท่าซ้อนข้างหลัง ที่รักไม่ต้องไปซีเรียสหรอกเราปูพรมไหม
นี่เป็นรายการเลดหอหีบนะคะ